จิตอมตะ วิญญาณนิรันดร์ The Soul Never Die การตื่นรู้ของชีวิต ที่เป็นนิรันดร์กระบวนการของการ จูนจิต เพื่อถอดสมการรหัสลับของชีวิต ที่ลึกซึ้ง และทรงอานุภาพที่สุดในโลกยุคใหม่ New Normal จิตอมตะวิญญาณนิรันดร์ซึ่งเป็นหนังสือที่ถ่ายทอดกระบวนการแห่งความ เร้นลับของชีวิต และไขรหัสลับของจักรวาลผ่านจิตใต้สำนึกพร้อมแล้วที่จะ ที่จะเป็นหนังสือสะสมให้กับทุกท่านเพื่อต่อวงจรของความสำเร็จในชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัดและนี่คือจิตอมตะ วิญญาณ นิรันดร์ The Soul Never Die การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เริ่มต้นขึ้นแล้วกับพวกเรา ทุกๆคน